ยินดีต้อนรับสู่ Auto Experience ปลายทางอันดับหนึ่งสำหรับข้อมูลยานยนต์แบบเจาะลึก รีวิวจากผู้เชี่ยวชาญและการวิเคราะห์รถยนต์จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Toyota Commuter อย่างใกล้ชิดรถตู้ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในยานพาหนะที่เชื่อถือได้และใช้งานได้หลากหลายที่สุดในตลาด ด้วยความทนทานความสะดวกสบายและฟังก์ชันการใช้งาน Toyota Commuter ยังคงตอบสนองความต้องการของผู้ให้บริการขนส่งและผู้ประกอบการรถรับส่งได้อย่างดีเยี่ยม Toyota Commuter ถูกออกแบบมาโดยเน้นที่ประโยชน์ใช้สอยและความสะดวกสบาย ตัวรถมีรูปลักษณ์ภายนอกที่แข็งแกร่งและกลมกลืนระหว่างความทันสมัยกับความเป็นมืออาชีพ ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่และไฟหน้าเพรียวบาง เพิ่มความโดดเด่นในการขับขี่กระจกมองข้างขนาดใหญ่และระยะใต้ท้องรถที่สูงช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและการควบคุมรถในเมืองและชานเมือง โครงสร้างตัวถังแบบ ladder frame ให้ความแข็งแรงสูงและรองรับการใช้งานหนักได้ดี ภายใน Toyota Commuter ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้โดยสารและผู้ขับขี่ ที่นั่งสามารถรองรับได้ถึง 15 ที่นั่งโดยมีพื้นที่วางขาและศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสารทุกคน การจัดวางเบาะนั่งถูกออกแบบมาให้ขึ้นลงได้สะดวก เบาะนั่งมีความนุ่มสบายเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหน้าต่างบานใหญ่ช่วยเพิ่มแสงธรรมชาติและทัศนวิสัย ระบบปรับอากาศประสิทธิภาพสูงช่วยให้ภายในรถเย็นสบายตลอดการเดินทาง เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบขนาด 2.8 ลิตรของ Toyota Commuter ให้กำลังประมาณ 163 แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด การตอบสนองของเครื่องยนต์ดีเยี่ยม แม้บรรทุกเต็มพิกัดด้วยแรงบิดที่ดีทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างราบรื่นทั้งในเมืองและทางไกล ระบบความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น Toyota Commuter มาพร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบช่วยเบรก BA ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และถุงลมนิรภัยหอลายจุดโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรงให้กับห้องโดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุ และยังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังพร้อมกล้องมองหลังเพื่อความปลอดภัยในการจอดรถ ในด้านเทคโนโลยี Toyota Commuter มีระบบ Infotainment พร้อมหน้าจอสัมผัส รองรับบลูทูธพอร์ต USB และระบบนำทางในบางรุ่นแม้ไม่หรูหราเหมือนรถยนต์ระดับพรีเมียม แต่ระบบเหล่านี้ใช้งานง่ายและเชื่อถือได้ บางรุ่นยังมีระบบกุญแจอัจฉริยะและปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อความสะดวกยิ่งขึ้น สิ่งที่ทำให้ Toyota Commuter โดดเด่นคือความประหยัดในการดูแลรักษาและมูลค่าขายต่อที่ดีจึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบการขนส่งที่ต้องการยานพาหนะที่คุ้มค่า ทนทานและรองรับการใช้งานหนักได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าคุณกำลังมองหารถตู้เพื่อขยายธุรกิจขนส่ง หรือเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน Toyota Commuter คือทางเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านสมรรถนะความน่าเชื่อถือและความสะดวกสบาย มันคือยานยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับการใช้งานจริง และยังคงไว้ซึ่งคุณภาพตามมาตรฐานของ Toyota อย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ Toyota Commuter หากคุณชื่นชอบเนื้อหาด้านยานยนต์ที่ครอบคลุม รีวิวแบบมืออาชีพ และข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ อย่าลืมกดติดตาม Auto Experience ไว้ด้วย